สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของเกลริดัสกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่เป็น O7K ที่โอเคมากๆคือมันไม่ได้เก่งเหมือนกับตัวของมิเรียเวอร์ในคอนเทนต์ PVP จ้าจ๋าอย่างเงี้ยแต่ว่าภาพรวมตัวละครของเกลเนี่ยมันไปได้เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็น dungeon ธาตุการพาฟาร์มนะครับรวมถึงการลงหอคอยก็ลงได้นะครับที่สำคัญคือเก่งในตัวของ PVP Guild War นะครับแล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จด้วย ถ้าพูดถึงความคุ้มค่ากับเกลริดัสเนี่ยผมมองว่าความคุ้มค่าของเกลอะดูดีกว่าตัวของมิเรียนะแต่ว่ามิเรียเนี่ยจะเก่งคอนเทนต์เฉพาะเนี่ยมากกว่าป่าเกลนั่นเองครับป่าเกลจะเน้นแบบ all around นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้สุดสักทางใดสักทางหนึ่งมากหรือถ้าจะสุดจริงๆอาจจะต้องทำของหน่อยนั่นเองครับแต่ว่าตัวของมิเรียเนี่ยจะเล่นในเรื่องของแบบการทำ damage โดยเฉพาะหรือการเล่นทีมเฉพาะเนี่ยได้ดีมากๆแล้วก็ทำของได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองครับวันนี้เราจะมาเจาะลึก detail ครับตัวของเกลริดัสกันว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ลองเล่นมา 1-2 วันนั่นเองครับผมเพิ่งได้ตัวของเกลมาเนี่ยจากการจบหอคอยนะครับผมชั้น 200 นะครับทุกคนนะก็ไต่มาก็คือจบได้ป่าเกลมาก็ลองมาทำของดูทำนั่นทำนี่ดูนะครับก็เพิ่งเสร็จวันนี้เลยนะครับ เกลริดัสครับผมเป็นตัวละครสายสมดุลนะครับที่ค่า stat ไม่ได้สวยเวอร์แล้วก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่จนเกินไปในมุมมองผมว่าค่ากลางๆเนาะ skill ของเกลเนี่ยการโจมตีพื้นฐานของน้องเนี่ยเป็นการตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับซึ่ง skill เนี้ยมันจะแรงตามค่ากายภาพนะครับแล้วก็ป้องกันเอาง่ายๆคือป่าเกลอาจจะแรงตามพลังโจมตีกายภาพนะครับแล้วก็ตามพลังป้องกันนะยิ่ง2อันเนี้ยสูงเท่าไหร่นะครับการทำ damage ก็จะแรงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับต่อไปครับผมป่าเกลครับเป็นการตีนะฮะแล้วก็มีโอกาสแปะสถานะนะครับจุดเยือกแข็งครับซึ่งโอกาสแปะติดนะครับผมของ skill พื้นฐานคือ 45% เลยซึ่งถือว่านานอยู่นะซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะ 45 เปอร์คือโอเคเลยนะครับไอจุดเยือกแข็งเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการตีแล้วก็แปะเยือกแข็งของศัตรูได้นะครับผมเวลาที่ศัตรูติดเยือกแข็งตรงนี้จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับกด skill ไม่ได้นะครับผมเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าเอฟเฟกต์อัมพาตหนึ่งนั่นเองนะครับแต่กรณีที่ตัวของสถานะจุดเยือกแข็งเนี่ยถูกขจัดออกนะครับผมผู้ที่โจมตีนะครับจะเป็นการฟื้นฟู HP เนี่ยเท่ากับ 100% ของปริมาณความเสียหายนะครับก็คือยิ่งเราทำ damage ได้แรงนะครับผมตัวของการ healing ตรงนี้ก็จะแรงขึ้นนั่นเองครับแต่มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นตัวแค่ป่าเกลียวเท่านั้นนะครับที่จะมีการ healing จาก skill นี้ใครก็ได้ครับที่ไปตีตอนที่มันติดจุดเยือกแข็งครับไอ้ตรงนี้นะครับได้ heal หมดเลยนะครับแต่ heal แรง heal น้อยขึ้นอยู่กับค่า ATK ของป่าเกลด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับต่อไปนะครับ ตัวของจุดเยือกแข็งเวลาที่มันโดนแบบขจัดออกนู่นนั่นนี่ครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าทำ damage เพิ่มเติมด้วยไอการทำ damage ตรงนั้นนะครับเป็นการทำ damage เมิน def นั่นเองฮะแล้วก็เป็นการทำ damage แรงตามค่าเลือดของศัตรูมีความหมายหรือแบบ ไอจุดเยือกแข็งตัวนี้มี mechanic การเล่นละมันประมาณทั้งหมด 4 รูปแบบก็คือแบบ4 pattern ก็คือตีแล้วก็ติดอัมพาตได้หรือติด CC ได้นะครับ2ก็คือเป็นการตีแล้วก็ติด heal ทำให้เพื่อนของเราได้ heal นั่นเองครับตัวที่ไปตีนะที่มันติดจุดเยือกแข็งจะได้ heal นะครับต่อไปก็จะเป็นเวลาที่จุดเยือกแข็งโดนขจัดออกนะครับจะได้รับความเสียหายโดยไม่สนใจพลังป้องกันเลย แล้วก็จะเป็นการทำ damage เนี่ยแตงตามค่าเลือดของศัตรูด้วยนั่นเองครับก็จะมี4 mechanic นั่นเองนะครับ อันนี้จุดเยือกแข็งอธิบายทีเดียวจบนะครับประมาณนี้ แต่ว่าถ้าผมอธิบายผิดตรงไหนเพื่อนๆคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ได้แบบเข้าใจรายละเอียดมันลง detail 100%เพราะว่าผมเองก็เพิ่งเล่นมันเหมือนกันเนาะตัวของกิลดิดัสนะครับต่อไป skill ที่1 skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ skill เนี่ยจะเป็นการตีทะลุทะลวงนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับทำ damage ได้แบบรุนแรงมากๆนะครับผมไอการตีทะลุทะลวงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าทะลุโล่กันความเสียหายไปอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็ skill เนี้ยแรงตามค่ากายภาพนะครับแล้วก็แรงตามค่า def ด้วยยิ่ง def เยอะยิ่งกายเยอะนะครับก็จะทำ damage ได้รุนแรงนั่นเองฮะต่อไปครับผม skill ของน้องเนี่ยมันจะเป็นการตีแล้วก็จุดเยือกแข็งได้ด้วยนะครับไอจุดเยือกแข็งตรงเนี้ย skill ที่1เนี่ยโอกาสติดคือ 60% เลยต่อเนื่อง2 turn นั่นเองนะครับต่อไปครับผมสำหรับตัวของ skill ที่2เนาะ skill ที่2เนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยฮะไอ skill เนี่ยจะเป็นการตีเมิน def นะเพื่อนๆไอการตีเมิน def เนี่ยจะเป็นการตีเมิน def ของเป้าหมายถึง 40%ไม่ได้แรงเวอร์มากนะครับแต่ก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับแล้วก็ skill เนี้ยแรงตามค่ากายภาพ แล้วก็แรงตามค่าพลังป้องกันด้วยนั่นเองนะครับเป็นการโจมตี 2 ครั้งนะครับ2ฮิตอะพูดง่ายๆนะครับ ต่อไปครับผม skill ของมันเนี่ย skill ที่2เนี่ยเป็นการตีแล้วก็ติดจุดเยือกแข็งด้วย โอกาสติดจุดเยือกแข็งนะครับ 60%นะลองคิดสภาพว่าตี2ฮิตเนี่ยโอกาสติดคือแบบ โหแบบครั้งละ 60อะซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนถ้าแบบเราพลาดครั้งแรกไปยังมีพลาดยังมีครั้งที่ 2 ต่อด้วยนั่นเองครับต่อไปครับ passive นะครับ passive ตัวของแบบ ป่าเกลของเรานะครับตัวของป่าเกลเองอ่ะในขณะที่เริ่มการต่อสู้เนี่ยถ้ามีพันธมิตรนะครับสายสมดุล 3 คนขึ้นไปเนี่ยหาก HP ของตัวป่าเกลเนี่ยต่ำกว่า 50 เปอร์นะครับมันจะเป็นการฟื้นฟูเนี่ยเท่ากับ 165% ของ พลังป้องกันของผู้ได้นะครับผมซึ่งไอ้ skill เนี่ยทำงาน 2 ครั้งต่อการต่อสู้นะครับแล้วก็ป่าเกลเนี่ยจะได้รับลดทอนตลอดเวลาด้วยทำให้ป่าเกลถึกมากๆนั่นเองครับเวลาที่โดนศัตรูมาทำ damage เนี่ยทำ damage ไม่รุนแรงนั่นเองครับต่อไปครับป่าเกลครับจะเป็นการเพิ่มปริมาณนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอัตราบล็อกเนี่ยตามสัดส่วนพลังป้องกัน คือทุกครั้งทุก 150 ค่าพลังป้องกันเนี่ยจะเท่ากับ 3%ของค่าบล็อกนั่นเองครับแต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ 27%นะครับอันนี้ยังไม่ได้อัพ skill นะต่อไปครับผมก็คือศัตรูทั้งหมดครับจะเป็นการปรับอัตราปรับใช้ผลก็คือ เวลาที่เรามาแปะค่าสถานะต่างๆเนี่ยจะแปะป่าเกลหรือแปะเพื่อนของเราเนี่ยค่อนข้างยากนั่นเองนะครับแต่ที่เห็นก็โดนตลอดนะแต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ต่อไปศัตรู3คนครับเมื่อตัวของป๋าเกลเองเนี่ยทำ damage นะครับผม skill หมู่ของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือ skill 2เนี่ยทำงานครบ2ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการทำ damage เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาครับ 60% ของ damage กายภาพ แล้วก็ 65% ของพลังป้องกัน 1 ครั้งนั่นเองครับให้ความรู้สึกเหมือนคลายเด้งโล่อะไรประมาณนี้เพื่อนๆต่อไปครับมันยังมีต่ออีกนะเมื่อโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแบบการกด skill ไม่ว่าจะเป็น skill ที่1หรือ skill ที่2ก็ตามเนี่ยครบ2ครั้งครับจะเป็นการตีมอบจุดเยือกแข็งครับอัตราการติดเนี่ยเยอะด้วยนะฮะ 75% ต่อเนื่อง2 turn ครับให้ความรู้สึกเหมือนคายนะครับคายเด้งโล่แต่คายเด้งโล่อันนี้จะเป็นแบบป่าเกลเด้งขวานนะครับผมทำ damage แรงด้วยนะครับแล้วก็ทำจุดเยือกแข็งได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่สามารถแปะสถานะ CC ได้ถี่มากด้วยแบบแปะจุดเยือกแข็งจนแบบศัตรูหลอนไปข้างหนึ่งทีเนี้ยเรื่องของการอัพ C แล้วกันเนาะถ้าส่วนตัวผมมองว่า C2 C0 เล่นได้แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าจะเป็นไปได้นะครับควรอัพค่า skill นะครับแม้กระทั่งพื้นฐานควรอัพให้ครบนะฮะพื้นฐานยันกระทั่ง passive เนี่ยเอาให้ครบเลยนั่นเองนะครับต่อไปครับผมของที่ป๋าเกลจะใส่กันเนาะอ่ะถ้าป๋าเกลใส่นะครับมันสามารถใส่ได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับก็จะใส่เป็นตัวของ ตัวแบบ เอเซตผู้พิทักษ์ก็ได้นะครับเพราะว่าป๋าเกลต้องการ def เนาะหรือจะใส่เป็นผู้ดีมบัญชาการก็ได้นะครับถ้าเอาไปเล่นแบบเน้น damage จ๋าๆหรือแบบเน้นเกี่ยวกับเรื่องของแบบการ CC อย่างเงี้ยมันใส่ได้หลากหลายมากๆเพื่อนๆหมอผีก็ได้นะครับแต่ส่วนมากครับจะนิยมกันใส่เป็นตัวของนายประตูกันซะมากกว่านะครับเพราะว่าตัวของป่าเกลอ่ะมันต้องการความถึกได้ยืนนะครับมันจะได้ปวดมากๆนั่นเองครับส่วนมากครับที่แนะนำครับตัวของออฟหลักก็จะเป็นตัวของป้องกันนะครับออฟหลักป้องกันเนาะทั้ง2ค่าเลยส่วนออฟรองของเรานะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องความถึกเข้ามาแซมเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น HP จะเป็น Def นะครับแล้วก็จะมี ATK ติดๆไว้หน่อยก็จะดีมากๆเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าป่าเกลเองอ่ะมันก็ตีแรงตามค่า ATK ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับในส่วนของเสื้อครับเสื้อเนี่ยอย่างของวันอ่ะมันจะเล่นเป็นสายแบบถึกๆเลยก็จะเป็นลดความเสียหายช่องนึงนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของอัตราบล็อกช่องหนึ่งถ้าเราใส่เป็นตัวของเซตบล็อกครับเราทำบล็อกอยู่ที่ประมาณสักแถวแบบ73 ก็น่าจะพอแล้วนะครับในกรณีที่เราไม่ได้อัพ skill นะถ้าแบบสมมติเราทำ73 ของผมเนี่ยประมาณ 78 นะเกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มีลดความเสียหายด้วยทำให้ป่าเกลของเราเนี่ยโดน damage ได้เบาลงนะครับแล้วก็จะยืนได้นานขึ้นส่วนตัวของแหวนครับถ้าจะแนะนำจริงๆครับจะเป็นตายเกิดก็ได้จะเป็นอำนาจก็ได้แต่ว่าอมตะแอบไม่ค่อยเชียร์นะแต่ถ้าอัพแต่ถ้าไม่มีก็ใส่ได้เหมือนกันครับตัวของแหวนเนี่ยป่าเกลใส่อะไรก็ได้เหมือนกันหรือจะใส่เป็นเน้นแบบถึกๆอย่างเช่นแบบแหวนถ้า def ของเราเยอะเนี่ยเราก็จะสร้างโล่ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะหรืออาจจะใส่เป็นแหวนเดทเข้าไปซ้อนเองก็ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้ป่าเกลครับบทบาทของน้องเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับปัจจุบันครับตัวของป่าเกลเนี่ยผมเอามาเล่นตัวของเบ็ดเสร็จเนาะแต่ว่า win rate เนี่ยบอกก่อนว่ามันไม่ได้สวยขนาดนั้นแล้วก็มันไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยนะครับอันนี้ยังกันไม่ได้เลยทุกคนอันนี้แพ้รัวๆเลยนะครับตอนนี้ป่าเกลอ่ะด้วยความที่ผมเพิ่งได้มาเนาะผมกำลังลองทีมอยู่ว่าเอ้ยเล่นทีมยังไงลองทดสอบทีมดูว่าเป็นแบบไหนเงี้ยก็ปรากฏว่า ตามนี้ครับตามที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละแต่ว่าในอนาคตไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจอ comp ประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะครับป่าเกลตอนนี้ผมเอามาเล่นเบสเซตอยู่นะเบสเซตเนี่ยเซตเดียวกันนั่นแหละครับเบสเซตเซตเดียวกันเนาะต่อไปครับผมป่าเกลครับสามารถที่จะเอามาเล่นในตัวของ arena ได้แต่ arena เนี่ยเพื่อนๆต้องรอดูว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นเป็นสายเวทจ๋าไหมหรือจะเล่นเป็นแบบไหนเป็นต้นนะครับตัวอย่างที่ต่างเนาะ สมมติผมเอาตัวของแบบพี่รินออกนะครับแล้วเราอาจจะใส่ป่าเกลเข้าไปเพื่อที่จะมาแบบ CC อาจจะเอามาป่วนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมประมาณนี้หรือจะใส่ซุนหงอคงไปด้วยคางูระไปด้วยหรืออาจจะใส่ตัวสมดุล3ตัวไปด้วยอย่างเงี้ยทำให้ตัวของป่าเกลได้การฮิวจาก passive มันด้วยนะครับหรือเราจะเอามาเล่นป่วนๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะติดต่างแล้วกันเนาะสมมติผมเล่นเป็นแบบซุนหงอคงมา sup ด้วยแต่ซุนหงอคงผมเล่นไปทาง ATK นะมันน่าจะ sup ไม่น่าไหวนะครับ ก็ใส่เป็นวานิซ่าไปก่อนก็ได้ครับลองเล่นดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนมาก win rate ของป่าเกลเนี่ยของผมอ่ะมันไม่ได้ดีเวอร์มากทุกคนเท่าที่ลอง test เท่าที่ลองเล่นมาตัวของป่าเกลเองอาจจะชอบตายก่อนเยอะมากๆเพราะเราจะเจอทีมเวทอย่างเยอะครับเจอเฟย่าในการปาดคมๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ตอนนี้ก็เจอยอนฮีขยี้ใจเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเห็นไหมตัวของป่าเกลถึกมากเลยทุกคนตีแทบไม่เข้าอ่ะ นี่อันนี้แปะดับศูนย์ไปครับ ส่วนมากป่าเกลผมจะเอามา CC นะ อันนี้โดนตัวของเฟย่าซัด damage ไปครับก็แรงนะแรงใช้ได้เลยครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับ
อันนี้ stun ครับนี่โอ้โห stun 5โคตรสวยเลยเนี่ยเห็นไหมป่าเกลเวลามันตีครับมันสามารถที่จะแช่แข็งได้ดีมากๆเลยครับ เนี่ยเวลาเห็นตัวของแบบ ไอตัวจูริตีเมื่อกี้ครับ ตอนที่ฝั่งศัตรูติดน้ำแข็งจูริได้ฮิวเมื่อกี้900นะครับทุกคนเห็นไหมฮิตละ900นะครับผมยิ่งตีหลายฮิตก็ยิ่งดีนะครับมันจะได้ฮิวเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ใส่แหวนอำนาจเข้ามาช่วยครับ ตึ๊บอันนี้จะไม่ได้มีการฮิวนะครับทุกคนเห็นไหมมันเป็นการตีต่อครับแล้วก็สามารถแปะตัวของน้ำแข็งได้ดีเยี่ยมครับมากครับ นี่ ฟาดฟันตึมป่าเกลียวตายแล้วครับผมมันถึกนะทุกคนมันถึกมากนะครับแต่ว่าอันนี้เจอเฟย่าซัดก็ให้เฉยๆนะครับ ถ้าเฟย่าไม่ซัดเนี่ยคือสบายแล้วนะครับอ่ะภาพรวมของป่าเกลเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเวลาที่เอามาเล่นตัวของแบบ PVP เนี่ยอาจจะต้องเป็นเล่นแบบทีมสมดุล3ตัวนะครับถ้าจะให้แนะนำจริงๆผมว่ามีป่าเกล1นะครับผมแล้วก็จะเป็นลิง2จะเป็นตัวของลิง2นะครับแล้วก็จะเป็นเอริเซีย3ตัวนะครับ3ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ top meta ในการเล่น PVP มากๆนะครับเอาง่ายคือหาคนค้ำยากนะครับผมอีกตัวนึงนะครับถ้าใครที่ไม่มีตัวของเอริเซียหรือตัวของแบบซุนหงอคงที่แบบจัดจ้านก็อาจจะใช้ทูธแคนได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวละครอย่างทูธเองก็ทำ damage ได้รุนแรงนะฮะแล้วก็ทำของบล็อกพวกนี้ง่ายด้วยและที่สำคัญคือมันค่อนข้างยืนนานนั่นเองครับเอามาเล่นคู่กับพวกป่าเกลได้ดีเยี่ยมนั่นเองฮะตัวของป่าเกลเนี่ยอาจจะต้องยืนพื้นที่ keyword สมดุลนะครับผม3ตัวนั่นเองฮะใครที่เล่นน้องเป็น comp หลักก็ลองไป test ดูได้นั่นเองครับส่วนมากเจอก็จะเป็นเอริเซียนะครับผมเจอซุนหงอคงแล้วก็เจอป่าเกลนั่นเองครับ3ตัวนี้จะยืนพื้นตลอดเลยนะฮะประมาณนี้ใน phase ของ PVP ผมไม่ค่อยได้เล่นเป็น comp หลักมากนะผมส่วนมากผมเล่นเป็น comp เวทมากกว่านะครับ เพราะว่าผมชอบการใส่เวท5ตัวแล้วแบบตัวของ ไอตัวมิเรียเนี่ยมันเขาเรียกว่าไงนะมันได้ตัวของโล่นั่นเองนะครับประมาณนี้
ของลิขิตจากสวรรค์
อันนี้อาจจะลองให้ดูเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพชรผมไม่ค่อยพอ อันนี้เป็น ID สายฟรีจริงๆทุกคนนะ อาจจะได้ไม่รีวิวเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับผมในตัวของ dungeon อันนี้ซื้อได้นะครับ อันนี้ซื้อได้อยู่ dungeon ตัวของ dungeon นะครับ ปัจจุบันนี้ผมจะ คือเราจะถอดสไปซ์ออกก็ได้นะครับ จะถอดตัวของเฮเวเนียออกก็ได้นะครับอ่ะเราลองเล่นดูนะครับ ว่าเราจะได้เป็น comp ประมาณไหนบ้างนะครับ ทีนี้ผมใส่ป่าเกลตัวเดียวเลยโซโล่ครับ แล้วก็จะใส่เป็นตัวของยูอิครับ ป่าเกลจะยืนหน้าหรือจะยืนหลังก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอาเล่นของน้องเป็นแบบไหน แต่ผมเอายืนหลังไปแล้วกันเนาะ เอายืนหลังไป แล้วก็อีก 4 ตัวเนี่ยเราใส่เป็นกีกี้ไปนะครับ ทุกคนนะ ลองใส่เป็นกีกี้ไป แล้วจะได้รู้ว่าศักยภาพของป่าเกลอ่ะมันโหดแค่ไหนนะครับ skill ง่ายๆนะครับ preset skill ก็ป่าเกลเลยครับ1 2ครับ แล้วก็ฮิวฮะจบ อันเนี้ยในการเล่นตัวของ dungeon ธาตุนะครับป่าเกลตัวเดียวแบก dungeon ธาตุไฟได้โคตรจะดีนะครับ ทุกคนยังเก่ง ได้ให้ดูว่ามันตียังไง ตีปัง การแปะติดแช่แข็งมันชัวร์มากดูดิทำ damage เห็นไหม นี่ตีต่อครับนี่ทำ damage ต่อ ตีปึ้ง การแปะติดแช่แข็งของมันเนี่ยชัวร์มากเลยนะเน้นย้ำคำว่าชัวร์มากๆเลยนะทุกคน
ระวังความมืดเอาไว้ให้ดีล่ะ
โอเค แล้วก็ยูอิครับเนี่ยเห็นไหมตีติดแช่แข็งอีกแล้วนะครับอันนี้พื้นฐานนะอันนี้เป็นการตีพื้นฐานนะครับทุกคน ตึง แล้วก็ป่าเกลมันถึกมากด้วยเราไม่ต้องกังวลว่าจะตายนะครับ อันนี้ชุบมาครับปล่อยจอยไปนะครับ
ความมืดเอาไว้ให้ดีล่ะ
อันนี้ปล่อยจอยไปนะครับอันนี้อยากให้เห็นว่ามันเป็นเล่นเป็นแบบไหนนี่เห็นไหมแช่แข็งได้ อย่างเก่งเนี่ยเห็นไหมเราเดียวตัวของยูอีตีเห็นไหมมันจะมีการตีแล้วก็เพิ่มเลือดให้ด้วยนะครับ จากการที่แบบปิดแปะติดจุดเยือกแข็งเนี่ยแหละครับ แปะติดจุดเยือกแข็งปั๊บเนี่ยใครที่ตีตอนที่มันติดเยือกแข็งเนี่ยจะได้หิวนะครับเห็นไหม300นะครับนี่ ประมาณนี้นี่คือข้อดีของป่าเกลนะครับแค่ ศัตรูติดจุดเยือกแข็งปั๊บเนี่ยใครจะไปตีมันได้ฮิวหมดเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับเห็นไหมตายแล้วเรียบร้อยเอาง่ายๆคือมีป่าเกลกับตัวของยูอิมาก็คือสบายแล้วนะครับตอนแรกนะผมจะลองใช้เป็นตัวของแบบตัวไรอันและปรากฏว่ามันไม่ไหวนะครับมันดีไม่ได้ไรอันแม่งตายก่อน <laughs> ก็เลยใช้เป็นตัวของป่าเกลกับยูอิไปแทนนั่นเองครับนี่คือเล่นง่ายมากเลยนะ2ตัวจบในตัวของดันธาตุไฟได้สบายมากอันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็น O7K นะเว้ยจะมาลงดันธาตุไฟก็แบบนี้มันก็กระไรกระไรอยู่นะแต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณสามารถใช้ตัวละครกีกี้ไปอีก3ตัวได้ด้วยนะครับซึ่งตัวอื่นทำไม่ค่อยได้นะฮะใช้คำว่าทำไม่ค่อยได้ win rate มันไม่ได้ดีเหมือนป่าเกลนะป่าเกลเนี่ยเท่าที่ผมลองเนี่ย win rate 100ตลอดเลยนะเพื่อนๆดังนั้นอ่ะป่าเกลก็จะมีคุณสมบัติตรงนี้อยู่พอสมควร <laughs> พอสมควรเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มดันก่อนนะครับต่อไปไอ้พวก dungeon เนี่ยถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าผมว่าตัวของ dungeon เนี่ยป่าเกลแอบไม่ค่อย work นะครับทุกคน ประมาณนี้ dungeon เดี๋ยวผมขออนุญาต auto ไปก่อนนะครับ ต่อไปในส่วนของเนื้อเรื่อง ตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ป่าเกลเนี่ยในการเล่นเป็นตำแหน่งของการ CC ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน31 <coughs> ป่าเกลของเรา อันนี้เป็นทีมเวทนะครับ ผมจะเล่นทีมเวทเนาะทีมที่2เป็นทีมเดสนะครับ ทีมเดสก็ได้นะ แต่ว่าผมมองว่าเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับ เราจะเล่น comp CC ดูว่ามันจะ work ไหม เป็น comp CC ดูนะครับ เอริเซีย แล้วก็จะเป็นซุนหงอคงครับ อันนี้เป็นพระเอกของงานเลยนะ เขาเรียกว่าเป็น comp หลักนะ แล้วก็รีน่าเอามาฮิวครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาเป็นเกาะแตกไหมเอา S ก็ได้นะครับ เอา S ก็ได้ เอา S ก็ได้ แล้วก็ใช้ป่าเกลในการกด skill ดู แล้วก็เอริเซียในการแบบ ใบนะครับ ใบกับล้างเนาะ อันนี้เราใส่เป็นตัวอะไรดีเพื่อนๆส่วนมาก damage มันมาจากอันนี้เนาะ damage มัน เน้นแปะแช่แข็งก็ได้นะ เอาเป็นตัวของเปลโรนก็ work อยู่เหมือนกัน เปลโรนเนี่ยมันมีการแบบปรับใช้ผลนะครับทำให้ตัวของแบบการกด skill ของเราเนี่ยแปะติดสถานะค่อนข้างง่ายนั่นเองครับอ่ะลองดูลองดู ไป อ่ะทีมแรกก็จะเป็นโควิดนะครับ ทีม 2 ก็จะเป็นทีมป่าเกลนั่นเองครับในการไต่ผ่านด่านเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันจะ work ไหมนะ อันนี้ผมเน้นแปะโควิดก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าแปะโควิดเสร็จแล้วก็เล่นสบายขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็เน้นการตี skill หมู่ครับ จากตัวของ ยูชินก็ได้ จากตัวของแบบอะไรก็ได้ครับ เน้นตีหมู่ครับ skill อะไรก็ตามครับที่มีการโจมตีแบบทั้งหมดนะครับคำว่าทั้งหมดเนี่ยอันนั้นดีหมดเลยครับ เวลาเราเล่นโควิด มันจะเป็นการ dodge โควิดได้ดีขึ้นประสิทธิภาพจะเต็มที่มากขึ้นครับ ประมาณนี้ มันเป็นการทำ damage แบบครบถ้วนเนี่ยเห็นไหมตัวเลขขาวๆนี่คือโควิดหมดเลยนะฮะ อย่างตัวของมิเลียเนี่ยไต่ด่านได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับ นี่ไต่ด่านได้ดีเยี่ยมมาก damage อ่ะมันไม่ได้แบบเอามาหลักๆ จากตัวนี้หรอกครับ มันเอามา dodge โควิดครับทุกคน มันเอามาตีแล้วก็ทำให้เกิดโควิดง่ายขึ้นนะครับทำให้ damage โควิดมันครบถ้วนมากขึ้นประมาณนี้ครับ นี่ตีไป ไหม นี่เวลามันตีครบทุกตัวเนี่ยมันสบายครับมันสบายมาก ต่อไปครับผมสำหรับตัวของทีม2ครับ ทีม2แล้วก็แช่เลยครับนี่เป็นไงตีแช่ แช่มันแอบชัวร์อยู่นะทุกคนคือปกติอะถ้ากดแช่ทั้งหมดเนี่ยโดยภาพรวมแล้วนะที่ผมเห็นนะครับ ก็จะเป็นการตีแล้วก็แปะตัวของการแช่เนี่ย อย่างน้อยๆติดตัวหนึ่งเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือ skill 2ครับส่วนมากจะแปะติดตัวเดียวเสมอเลยแบบอย่างแย่ๆคือ1ตัวเสมอนะครับ อันนี้ใบไป แต่ตำแหน่งของ damage มันอาจจะไม่ได้แรงแบบเปรี้ยงป้างมากขนาดนั้นทุกคน damage มันอาจจะไม่ขนาดนั้น มันไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นครับ ฟันคมๆนี่ damage ก็ไม่ได้แรงเปรี้ยงครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เบาจนเกินไปครับ ลิงตีมาครับ ลิงฮิวได้ด้วยนะครับเห็นไหมลิงยังแจม
คือเหยื่อของข้า
เจ้าคือเหยื่อของข้านี่ตีครับ นี่ซัดไป ตีครับสวยงาม ลีน่านี่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับเอาลิงมาฮิวได้ ตีครับ ลิงตีตั้ม แล้วก็ปากเกลซัดนัวครับ อันนี้โดดตีไปสวยครับนี่แช่แข็งได้ครับเห็นไหม เนี่ย damage แรงอยู่นะ 11,000 นะครับทุกคนก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่มากขนาดนั้นนะครับนี่3ดาวด้วยครับแจ่มแมวแวววับถ้าจะเอาเก็บดาวผมว่าเล่น comp เนี้ยน่าจะ work นะครับตำแหน่งของลีน่าเราอาจจะเอาออกก็ได้อาจจะใส่เป็นตัวอื่นเข้ามาแทนอย่างแบบตัวของราเชลไหมหรืออาจจะเป็นตัวอื่นมาแทนก็ได้ทูธหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันตำแหน่งลีน่าแบบเน้นแบบเอามา heal เอามา sup เนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลิงเราอาจจะฮิวไม่ทันนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะในการไต่ด่านตัวของเนื้อเรื่องผมว่าใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยเอามาเล่น CC ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น damage ไม่อาจจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่แต่ก็พอไหวนะครับต่อไปหอคอยครับ หอคอยเนี่ยผมลองแล้วรู้สึกว่าแอบไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ถ้าจะเล่นจริงๆแอบรู้สึกว่าเป็นตัวของโควิดไปน่าจะ work กว่านะครับ อันนี้มันต้องมีเวท3คนเนาะเอาเวท3คนถึงจะได้ทวนกระแสเวทนะครับเดี๋ยวเราเอามาเป็นตัว นี่ดู เอาจูลี่ออกใส่เป็นมิเรียแทน
คงไม่ยากนักหรอกค่ะ
โอเคทีเนี้ยเวลาเรา preset skill เนาะก็จะเป็นแปะโควิด stun ครับแล้วก็ซัด stun ต่อนะครับอันนี้เราจะเน้นไปทางการเล่น comp CC นะฮะแล้วก็จะใส่เป็นเมลเปโรนะครับเพื่อที่จะแปะสถานะได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอเค ประมาณนี้ let's go baby ปากเกียวมันเท่จริงนะทุกคนปากเกียวยืนโคตรแอคนะครับต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมเพิ่งเล่นได้ประมาณวันเดียวเองนะครับอันนี้บอกจากความรู้สึกเองนะว่าแบบมันเล่น comp ประมาณไหนยังไงบ้างแล้วก็มันเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนตัวเท่าที่ลองเล่นมาก็คือมันพอได้เลยนะทุกคนไม่ได้ถึงขั้นเก่งโกงเวอร์มากๆอาจจะด้วยของของผมที่อาจจะยังไม่ถึงนะครับแล้วก็เรื่องของการ up skill ที่ยังไม่ได้ up skill มากนะครับมันเก่งมากอยู่ประมาณหนึ่งแต่แค่ไม่ได้โกงเวอร์มากๆไอเรื่องโกงเนี่ยมันต้องอาศัยของบวกทีมเข้ามาแซมนิดๆครับมันถึงจะเก่งขึ้นฮะเนี่ยไอเรื่องการ heal ครับมันไม่ได้ heal เบาเลยนะทุกคนนะคือถ้าศัตรูติดตัวของจุดเยือกแข็งปั๊บเนี่ยแล้วตัวของเพื่อนเราไปตีนะครับมันจะได้ฮิวนะครับ เพื่อนเราไปตีมันจะได้ฮิวนะครับใครก็ได้นะครับอย่างเงี้ยตัวของมิเรียไปตีมันได้ฮิวเลยนะครับอย่างเก่งนะครับ เก่งมากเก่งมาก เมฆฝนเอ๋ยจงโหมกระหน่ำ นี่ ตีครับ นี่ชัดก็ให้เต็ม max เลยครับ แล้วก็อันนี้เราจะใบ้ครับ โอ้โหเราโดนพิษเยอะครับล้างก่อนครับล้างบกใบก่อน โอเค ตัวของตำแหน่งเอลิเซียเนี่ยเก่งมากๆเลยนะทุกคนยังเก่งเลยแหละเอลิเซีย อันนี้แปะโควิดไปครับ แล้วก็มาต่อครับผมสลับตัวของ คุณแม่ของเรานะครับมิเรีย ตั้มเขาให้ มาตัดสินกันเลยไหมครับ อันนี้ตายไปแล้วนะครับสลับตัวของแบบ สลับตัวของใครนะมันชื่อ เมลคี ตีแช่แข็งได้ครับเห็นไหมแช่แข็งครับมันเล่นกับตัวของโควิดได้นะครับเพื่อนๆอันนี้บอกก่อนเลยตำแหน่งของป่าเกลของเราเนี่ยเล่นคู่กับตัวของโควิดได้แอบดีด้วยนะ แอบดีด้วยอันนี้ stun ไปครับเมลคี มันมองไปแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้แหวนมันเด้งแล้ว ตำแหน่งของป่าเกลของเราเนี่ยเอามาเล่นกับโควิดดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยป่าเกลมันตีหมูได้แล้วมันก็สามารถที่จะซีซีได้ด้วยนะครับเห็นไหมแช่แข็งประมาณนี้โคตรเดือดเลยทุกคน
คำสาปเสี้ยวจันทรา
โคตรเดือด อ๋อซัดตั้ม แล้วก็ยูชินครับซีซีไป เลศาสตร์มาจังหวะนี้น่าจะเจ็บพอสมควรนะครับ แล้วก็ยูชินครับตี อัมพาตไปสิเคสวย
เป็นอาหารของปีศาจ
ตึบตึบตึบป่าเกียวตายแล้วครับเรียบร้อยครับม่อง เนี่ยมันเอามาเล่นตำแหน่งของ PVP ได้แอบดีอยู่นะเพื่อนๆ เอามาเล่นตัวของแบบ เล่นตัวของแบบหอได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะต้องมีซับเอามาฮิวให้มันหน่อยครับเพราะว่ามันฮิวค่อนข้างกากมากครับทุกคน มันฮิวกากมากครับ มันฮิวกากเกินนะครับโอเคแล้วก็ตัวของโควิดของเราเนี่ยมองไปหน่อยเร็วไปนิดนึง ที่ผมบอกว่ามันฮิวกากเกินเพราะว่าตัวของ ATK ป่าเกียวของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะมันก็เลยทำให้เวลาที่ป่าเกียวฮิวมันอาจจะไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่
แสงจันทร์โปรดมอบพลัง
โอเคแล้วก็ยูชินเตรียมตัว skill ครับ ถ้ายูชินได้ออกอะนะ
ระวังความมืดเอาไว้ให้ดีล่ะ
ปากคมๆโอเคยูชินน่าจะได้ออกอยู่นะ โอเค ไม่ฝนเอ๋ย ต่ำ แล้วก็มิเลียเนี่ยของเราเนี่ยต่อให้ตายไปก็เท่านั้นครับเพราะเรายังไม่เกิดโอเคได้ละ
ไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะคะ
โอเคจบ เรียบร้อยอัมพาตแล้วนี้ก็ซัดนัวได้ครับทีเนี้ย ตีจบ เรียบร้อย เล่นง่ายไหมประมาณนี้ครับคือตำแหน่งของป๋าเนี่ยผมมองว่าอย่าถ้าเราพูดกันตามเนื้อผ้าให้คิดว่าป๋าเนี่ยเป็นตัวเอามา CC มากกว่าการทำ damage มันไม่ได้แบบแรงเวอร์มากๆอย่างเงี้ยมันเป็นตัวที่เอามา CC ได้เอามาป่วนได้เอามาทำให้ เพื่อนของเราเนี่ยมันเล่นได้สะดวกมากขึ้น ในความรู้สึกของผมเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็เลยบอกว่าเอ้ยตัวของป๋าเองอ่ะมันเก่งนะเว้ยถ้าทีมมันเอื้อ แล้วก็ตัวของของมันถึงอ่ะมันจะเก่งมาก แต่ถ้าตัวของมันเองโดดๆแล้วทีมมันไม่เหมาะกับตัวของมันเองอ่ะไม่เหมาะกับป๋าเองอ่ะเวลาเล่นอ่ะมันจะเหนื่อยมากครับประมาณนี้แล้วกันเนาะอาจจะมีเงื่อนไขเข้ามาครอบๆนิดนึงนะครับผมแต่ภาพรวมความ all around เนี่ยการไปได้เยอะเนี่ยผมเชียร์ว่าตัวของป๋าเกลอ่ะจะดีกว่าตัวมิเรียนิดนึงนะฮะก็ พอๆกันอ่ะแต่ว่าตัวของป๋าเกลแอบรู้สึกว่ามันไป dungeon ธาตุได้ด้วยอะไรได้ด้วยเงี้ยก็อาจจะให้คะแนนตรงนี้มาแซมๆ O7K ไป dungeon ธาตุมันอาจจะดูแบบค้ำๆหน่อยทุกคนแต่ว่ามันลงธาตุไฟด้วยตัวคนเดียวได้กับตัวของยูเอียเอามากันไฟเผาไหม้ได้ คือมันเก่งเลยทุกคน มันเก่งมากเลยนะฮะ เราสามารถที่จะเอาแบบเหมือนคล้ายๆว่า ไปเอากิกกี้ไปฟาร์มได้ด้วยอะไรเงี้ย เออ น่าสนใจนะครับ ใครที่มีป๋าเกลอยู่นะครับอย่าเพิ่งไปบูลลี่น้องนะครับ ลองเล่นดูก่อน มันอาจจะเก่งกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับทุกคนนะ อันนี้ของผมไม่ถึงด้วยนะครับ แล้วก็ทีมผมไม่ support ด้วย ยังมองว่าโอเคขนาดนี้เลยอะถ้าบางคนทำของถึงทีม support เนี่ย น่าจะเก่งขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะไปแล้ว บ๊ายบาย